Fantastic Farm สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับฟาร์มหมูหลุมอีกเช่นเคยนะคะ หลายคนอยากจะให้รีวิวฟาร์มหมูหลุมนะคะ ว่าเราทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ฟาร์มของเราทั้งหมดเลยนะคะ นี่ทีนี้เราก็จะล้อมรั้วไว้นะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะปล่อยน้องหมูออกมา วิ่งเล่นนะคะ แถวนี้แหละ ถ้าเกิดไม่มีหลุดนะคะ สมมติว่าถ้าน้องหลุดออกไปน้องก็จะไม่หายไปไหนนะคะ เพราะเขาเคยกินอยู่นี่แล้วก็มีเพื่อนอยู่ เขาก็จะมาตามกลิ่นของเขาเองนะคะ เคยนอนตรงไหนเคยกินตรงไหนเขาจะมาตรงนั้นนะคะ <sighs> ทุกอย่าง กำลังไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน ขุดคลองละ นี่ แดดร้อนมากค่ะ อันนี้เป็นข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง <sighs> เหนื่อย ร้อน แดดนะคะทุกคน อันนี้ก็ทำเป็นคลองไปก่อน พื้นที่หน้าบ้าน อันนี้เป็นบ้านสวนนะคะ เรามีแผนว่าจะทำบ้านสวนกัน พอฝนตกนี่ดินยุบเลย เพราะ ขุดไปนะคะ อากาศดีมากเลยนะทุกคน ดูสิ นี่อากาศตรงฟาร์มเรา เราจะจำหน่ายหมูหน้าฟาร์มนะคะ แล้วก็ถ้าใคร มีพื้นที่แบบว่า ใกล้เคียงแล้วแบบ สนใจอยากได้หมูอย่างเงี้ย ก็มารับได้หน้าฟาร์มเลย นี่ พื้นที่ของฟาร์มเรานะคะ ก็จะกว้างมาก นี่เรามาดูสระกัน โอ้โห น้ำขึ้นนะคะทุกคน ว่าจะไปหาผักบุ้งมาปล่อย อันนี้คือดินมันยุบนะ ดินถล่ม พื้นที่สระเอาไว้เลี้ยงปลานะคะทุกคน แล้วก็เลี้ยงผักบุ้งไว้ให้หมูกินนะ เกษตรกรผสมผสาน เกษตรกรฝึกหัดนะคะทุกคน อาชีพหลักอาชีพรอง อากาศดีจ้า นี่เลย หลายคนอยากดูฟาร์มหมู ไปละ บ๊ายบาย